ยังช่วยเหลือได้ไง
อยู่
อยู่ UF
อยู่คนละแก๊ง
ตี
อ้าวไอ้สัส
พี่ตี
เอ้า
เป็นไรพี่ชาย พี่ตีห้าเผา
เฮ้ยกูนึกว่าอยู่ รั่วจัด
ผมไปได้นี่มาครับลุงล่าสุดผมไปได้ไอหัวหน้าแก๊งเรียวเซนมา
ใครวะ
ชื่อคิวครับชื่อคิว
อยู่เซน
เนี่ยพ่อไอออนพ่อไอเฮียออน
พ่อไอออน
เอามาไม่เนี่ยมาไม่เนี่ย
เขาติดแข่งอยู่จะตามมาอยู่
พ่อตัวจริงมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ใช่พ่อโอซีเลย
ฮะ
ใช่เหรอ
พ่อมึงอ่ะงั้นกูก็ด่าพ่อมึงได้
ใช่ครับลูก
แล้วกูก็ตบหัวพ่อมึงเล่นได้เลยตอนเนี้ย
พ่อไอออนไปทำเรียวเซนที่มัลติเวิร์สครับ
พ่อจริงเหรอ
พ่อจริงครับพ่อจริงพ่อจริงพ่อจริงครับ
พ่อจริง
ฮะใช่เหรอ
ใช่ครับพ่อมัน
พ่อมันอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่พ่อแท้ๆครับลุงไม่ใช่พ่อแท้
ไอ้เหี้ยกูยกพ่อจริง
ป๊าป๊าแบบป๊าป๊าในเกมเลยครับพ่อมัน
อ๋อ
ตามมันคือนี่ไม่ไอรีนไม่ใช่เหรอหรือว่าใครนะ
คนเดียวกันครับคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
น้องคิวอะนะใช่น้องคิวไหม
ใช่
น้องคิวน้องคิว
แต่ถ้าเป็นคิวก็เพื่อนผม
มึงกับพ่อมึงเหมือนกันเลยว่ะ
ฮะ
คำพูดพ่อมึงอะ
แต่เรื่องน้องๆที่ไม่ได้มาน่าจะมีเหตุผลอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ
ได้เอาเดี๋ยวค่อยเล่ากันละ
ได้ครับลุงได้ครับ
แล้วพรุ่งนี้ไปเดินเล่นกันก่อนเดี๋ยวลองไปชมเมืองกันเลย
ได้ครับ
ไอ้มึงพามึงไปชมเมืองดิ
ไอ้จุก ประโยชน์ที่ของมึงเนี่ยคือไกลละ
เดี๋ยวมากับบุรี
มึงดูสภาพกูยังไม่เดินไปไหนทุกวันเนี้ยกูดูอย่างกองปูนเนี่ย
ตัวฟาร์มล่องหนเลยนะไอ้จุกเนี่ยแจ็คตัวฟาร์มล่องหนเลยนะครับ ฟาร์มเราแม่งกระทั่งแบบว่าระบบยังตรวจจับไม่ได้ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์
แฮกเกอร์ก็ฟาร์มแบบแฮกเกอร์อย่าสงสัยกันเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วยังนอนเช้าอยู่ไหมปกติช่วงนี้
พูดเยอะ เหมือนเดิมน้อง
นอนเช้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมแต่ติดนิสัยดูหีดูนม
ฮะ
อันนี้เห็นด้วยครับ
โอ้โหแรงจัดโอ้โหเต็มบบจัด
พอแล้วไอ้จืดมึงมันเหมือนพ่อจริงนะ
โอ้โห
มึงไม่เคยส่องไอ้เหี้ยตีไงมึงไม่เคยส่องไอ้เหี้ยตี
คือผมเข้าไปเขาจะดูแบบผู้หญิงป่าปลายแต่ผมคิดว่าเขาจะติดขนาดนั้น
กันทุกวันนะ
ทุกวัน
เท่าที่ผมจำได้พี่เคยตอบผมว่าถ้ามีแฟนแล้วห้ามดูหญิงไม่ใช่หรอพี่
นี่กูไม่ใช่หัวแก๊งนะไอ้แจ็คไอ้ตีเป็นนะ
อ้าวอาตีเริ่มหน้าดอ
ไอ้ตีมีอำนาจ
ตีสามเต้าเรื่องจริงไหม
เอาอีกแล้วเดี๋ยวเอาเซริวมาลงอีกไหมเนี่ยฮะยังไงเนี่ย เดี๋ยวเซริวมาอยู่ในแก๊งอีกไหมเนี่ย
ก็หมดยุคไปแล้วเนี่ยงอกอ่ะน่ะกูต่อจากเนี้ยคนแก่คนเฒ่าคนแก่ ต่อจากเนี้ยกูคนหนุ่มแล้ว
คารวัตครับบอส
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ฟังกูเลยกูสั่งอะไรไม่ทำเลยไอ้เหี้ยรั่วจะเป็นหัวหน้า
แล้วเวลารวมแก๊งก็รวมกี่ทุ่มครับที่นี่
3 ทุ่มเหมือนเดิม
3 ทุ่ม
ได้หยุดจันทร์อังคาร
ไม่เหมือนเราแต่คนอื่นก็มาก่อนไม่หยุดด้วย
ไม่หยุดด้วยใช่ไหมพี่
ไม่มีหยุดแล้วด้วยใช่เพราะว่ามันเปิดประเทศใหม่ ยอมแพ้ใครไม่ได้มันต้องมีทั้งไอ้เวท
มันไม่เติมอ่ะมันไม่เติม
ไอ้เซิร์อีกไม่มันไม่ได้คนอื่นไง
F2 อะ
ไม่ได้
หมดโควต้ากันหมดแล้ว
เติมแหละ
เอ้ามันกดได้คนละครั้งเหรอครับ
ได้คนละครั้ง <coughs> เติมหมดแล้ว
ไม่เหลือละ
อืม
เออขอบคุณมากขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาน้องมาวันดีซะด้วย มาวันเกิดซะด้วย
29 เดือน 9เนาะ
เอามาดิไม่มาดิสิ้นเดือนนี้มันเกิดอะเดี๋ยวเลี้ยงเองมา
อะไร
จุกไอสัตว์มึงจะเปิดกูเพิ่งจะเปิดหลอดให้มึงไป <laughs> ชุบมึงจะไปเลี้ยงเขาหยุด หุบปาก
เดี๋ยวนี้เขาบอก
มันจะให้กูไปเลี้ยงไอ้ควาย
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไอ้เหี้ยจุกเนี่ยแดกเหล้าแดกเบียร์ตังค์หมดใช่ป่ะอาจารย์จริงป่ะ
โอ้โห
รออะไรอ่ะ
เอางี้ถามดีว่าเอางี้ถ้าถามกับความจริงอาตายุเป็ดวันที่ผมไปแกผมได้ออกตังค์สักบาทไหมอ่ะพี่พูดให้เขาฟังหน่อยเออ
กินแต่กินจนหลับคาโต๊ะอ่ะ
เออแล้วผมจะเอาตังค์ไหนไปจ่ายตายุเป็ดเขาเลี้ยงผมหมดทุกบาททุกตังค์ก็ไม่มีใครเชื่อ
ไอ้แจ็คพี่จะช่วยอะไรช่วยที่ช่วยไปอ่ะแจ็ค
ไม่ใช่มันนานแล้วอันเนี้ย
จุกจุก
แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลย
จุกหุบ
ผมกินครั้งเดียวแม่งรอผมเป็นปีเป็นเดือนเป็นเดือนเลยอ่ะ
ไม่ก็มึงไม่มาบ่อยหรือเปล่าเขาเลยจำภาพนั้นหรือเปล่าไอ้ควาย
ไม่ได้เพราะว่ามาไม่มาบ่อยอ่ะลงไวปั๊บแม่งบอกกูไปแล้วไปแดกเหล้าแดกเหล้า
ก็มึงอย่าทำภาพนั้นเป็นภาพลักษณ์ตัวเองดิไอ้โง่
มึงนี่มัน เจียวซิ่งอีกแล้ว
มึงจะไปปล่อยน้ำนะไม่เห็นช่วงนี้ไปปล่อยน้ำป่ะจุกช่วงนี้ปล่อยน้ำไหม
มันต้องกระดึบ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 เนี่ยเมื่อเช้ากูเห็นนะเฮียอะไรคอนโดอยู่คอนโดนี้นะครับอะไรเนี่ย
ใคร
เทนนิ่งอะไรอยู่คอนโดนี้นะครับอะไรในป่าประกาศ
เฮ้ยเห็นเหมือนผมเลยพี่ผมก็เห็นวันนี้เหมือนกันผมตื่นตอนมาผมตื่นมาเจอแม่งเลย
ก็ผม
ไอ้จุกวันนี้
ผมตัวจอน
จุก
ครับไม่พี่
เนี่ยเดี๋ยวเรามีนัดกันไม่ใช่เหรอหลังจากเนี้ย
เอาอีกแล้ว
เราไปไหน
ผมโดนด่า
เอา
อะไรผมโดน
เอาดิแค่เฮียจุกหน่อยพี่
แชทจะไม่เคยจะแชทผมกับผมเลยพี่พี่จะมาแชทผมอะไร
มันเป็นไอเวสเป็นหัวแก๊งมาแล้ว
เอาจุก นัดแล้วนะ
จุก
สามร่องหน
มอบจุกมอบแนะนำให้มอบ
มอบอะไรกูยังไม่คุยกับตายูเป็ดเลยตายูเป็ดแท้ทุกวันเนี้ยไอ้เนี่ยจะมานัดกูตอนไหนล่ะ
โดนปั่นหรือเฮียโดนปั่น
ไม่เห็นนัดกับเฟิร์กไว้ไม่ใช่เหรอจุก เฟิร์กบอก
ไหนไอ้เฮียบ๊อบทำอะไรมาดิบ๊อบในใครก๊อตเหรอ อ้าว ออกเขตอ๋อออกเขตคือหายเลยเหรอ
ไปคุยกับบ๊อบไปคุยกับบ๊อบ
แฟงแล้วไอ้แพ็คสอง
มันเป็นทีซีอยู่นู่นไอ้เฮียบ๊อบเป็นทีซีอยู่นู่น
อ๋อเหรอก็เจอไอ้ก๊อตอะได้เจอก๊อตไอ้ก๊อตหมวกเหลือง
เจอแต่ในทีเอส
แต่หน้าไอ้ก๊อตอะ
มันไม่ตอบมันไม่อยู่
บอกไม่อยู่อ่ะเข้าดาไปเหี้ยอะไรมา
บอกกูทำไมบอกกูทำไมนี่บอกคนหัวฟ้าข้างๆมึงแฟงนี่
แล้วใครดูแก๊งอ่ะอาตีเหรอ ดูแบบก็คือดูวินัยเหรอหรือว่าดู
ไม่คนจัดการเรื่องระบบแก๊งต่างไอ้จิ๋วรู้จัก
ฮะ
แล้วดูเรื่องคนนะพี่
จิ๋ว
มึงรู้จักหรอก
ใหม่หมดเลย
ไม่ทันยูแจ็คปะไม่ทันยูแจ็คปะ
ผมออกมาหลังสุดน่าจะเป็นชื่อบังรอนนะครับบังรอนบางลาอะไรนะ
นั่นรอน
แล้วน้าทอมอ่ะอยู่
ลุงทอมผมทันครับลุงทอมอะ ลุงทอมเขาไปก่อนผมอีกครับลุง เขาเลือกไปก่อนผมอีก แล้วพี่ตีอะนม
อะไรอ่ะใครไปบอกมึงอ่ะ
เนี่ย
ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ทำงานไม่ได้ยุ่งอย่าไปฟังเยอะ เอาแล้วทุกคนไป อย่าทำงานใครจะเดิมพันก็เดิมไปที่เหลือเราสังสรรค์
ไปน้องสวัสดีพี่เขาไปสวัสดี
น้องชาย
ลาลุงหน่อยลาลุงหน่อยไปลาลุงเลยลาลุง
เจอกัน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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าคุณพี่มีมาได้บอกฝากบอกให้เขาตามด้วยนะครับพี่
ได้
ฝากขุดพี่ชายผมครับคิดถึงครับ
ไอ้ตุ่นถ่ายเรื่อง
หลายรอบแล้วเยี่ยพี่มิตรเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่
เต้น
น้องถ่ายมีเป็นคลิป
UF ยังไง UF ยังไง
UF
เล่าเด้เล่าเด้เล่าเด้
UF
ไอเธอ
ก็มีตีกันปกติแต่ว่ามันก็แบบมันก็เริ่มลามปามไปเรื่อย
ลาลุงยัง
ใช่แล้วมันก็คือแบบมันก็เหมือนว่า
โกโย่ไง
น่าจะแบบ คงแบบคนละแก๊งด้วยอะไรด้วยผมเข้าใจในมุมน้องมันแต่ว่าผมก็คิดว่าบางอย่างอะไรบางทีเราอยู่ด้วยกันมามันก็เกินเลยไปหน่อย นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ แล้วก็ทะเลาะก็ไม่ได้ทะเลาะก็คือด่ากันเสร็จปุ๊บตีจบก็ไม่ได้คุยกันครับ
ไม่ได้คุยเลย
ใช่ครับ
มันไม่คุยกับมึง มึงก็ไม่คุยกับมัน
มีปากเสียงกันครับตอนแรก มีคนคือน้องมันไม่รู้เรื่องครับแต่ว่าไอคนรู้เรื่องอ่ะมันผิดอยู่แล้ว แล้วน้องมันอ่ะเข้าใจคนละมุมกับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็เลยแบบคิดว่าผมอ่ะ ไปทำอย่างนู้นอย่างนี้กับมันมันก็เลยแบบมาขึ้นเสียงใส่ผมก็เลยถามว่าเอ้ยมึงขึ้นเสียงใส่พี่ทำไม เป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วมันก็เถียงผมอะไรเงี้ยแค่นั้นครับ
แล้วมันก็ไม่ได้มึงก็ไม่ได้คุยกับมันเลย
ใช่ครับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยแล้วก็พอแล้วก็มาตีกันรอบที่สองก็ใส่กันเละกว่าเดิมอีกครับ ประมาณนั้นครับ
หายไปเลยไม่เห็นมันเลย กูเห็นมันมาเดินเล่นอยู่นะ ที่แฟมมั้งรู้สึกมันมาเดินเล่นหายมาตินหวานใจมั้งหากำลังใจมั้งไอ้เธอ
อ๋อ จริงๆน่าผมว่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันก็คงน่าจะกลับมาแบบ มาคุยกับผมอะไรเงี้ย ต้องให้เวลามัน น้องมันก็จะมีมุมของมันเลยครับ
แต่เวลานานที่ผ่านแล้วนะนานยังเลย
ก็ตั้งแต่ เดือนไหนนะเดือน3 เดือนที่แล้วครับประมาณ3 เดือนที่แล้ว
โอ้นานอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วรอเวลาแค่นั้นเวลาอย่างเดียว
ผมเข้าใจน้องมันครับผมไม่ได้โกรธอะไรมันก็ ให้มัน โกรธผมได้เลยเต็มที่
อารมณ์ด้านต่อด้านเปล่ามันไม่รู้เปล่า
ใช่ใช่ครับ ไอ้มันก็ด่ากันแล้วมันคงคิดว่าแบบผมไม่ด่ามันเฮ้ยนู่นนี่นั่นจริงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แค่แบบปั่นจี้มันเฉยๆตามสไตล์ที่ผมพามันเล่นอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะ JK หรือที่ไหนมันก็ด่าแบบนั้นอยู่แล้ว
เออคิดถึงน้อง
มันก็ตามมึงไปนะตอนแรกมึงก็ไปอยู่ UF ไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ ผมออกมาทำเอง เพราะว่าแนวทาง ไม่ตรงกันครับแนวทางไม่ตรงกัน
อ่า
แต่เพราะว่าผม
แล้วพวกไอ้เหี้ยเจ็ดอ่ะ
ก็อยู่ UF ครับ ก็เห็นล่าสุดที่ลุงฝากมันไปบอกที่มิดไนท์ก็รู้เรื่องครับอันนั้นที่ลุงบอกไว้ว่าก่อนที่มันจะออกแก๊งไปแล้ว
อ่า
ที่มันขอออกแล้วลุงบอกให้มันมาอยู่กับผมอะไรเงี้ย
เออแล้วมันก็รู้สึกว่ามีคนสงสารกูเลยเปิดเจอด่ากูด้วยว่าไอ้เหี้ยเจ็ดอ่ะ
หึ ฮะด่าลุงเรื่องอะไรครับ
ไม่แน่ใจนะ
ด่าลุงเรื่องอะไรครับ
เหมือนกันนะ
มันเนี่ยจะกล้าด่าลุง
กูไปถามมันกูไม่แน่ใจเหมือนกัน
อุ้ยไม่น่า ไม่น่านะครับเพราะว่ามันไม่กล้าด่าผมเลย แล้วลุงมันจะกล้าด่าได้ไงครับ
อันนี้มึงต้องมาถามมันว่ะกูไม่รู้
เดี๋ยวลองสืบให้ครับ
อ่า
อุ้ยจริงเหรอผมเพิ่งรู้เลยนะว่ามันด่าลุงด้วยเนี่ย ทรพีอยู่นะครับแบบเนี้ยถ้ามันด่าจริงเนี่ย
อืม
เด็กเปรตอยู่นะ <laughs> เอาจริง
เด็กเคี้ยเลยแหละไอ้สัตว์ แล้วพวกไอ้เวทไปที่นู่นเป็นไงไล่ฆ่าชิบหายเลยวะ
โอ้โหมันติดโมดคิวกัน3 คนนะครับลุง ไอเวท
เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยพัดเก่งกับไอ้เหี้ยเวทแล้วนะกูบอกให้ลูกศิษย์มันนะ
ใช่ครับ
เออ
นั่นมัน
เนี่ยคนในแก๊งกูพูดใหญ่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยพัดเนี่ยตัวปัญหา
อ๋อตัวปัญหาวงไฟครับ
ตอนเนี้ย ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเวทละเป็น
<laughs>
ไอ้เหี้ยพัดละลูกศิษย์มันอะ
มันถือบวก4ครับแต่ว่าคนอื่นบวก5มันตีแบบได้โมดคิวทุกวินเลยครับทุกครั้งที่แข่งเลยมันโหดมากนะมันโหด
อ่า เพราะเดี๋ยวนี้กูไม่ค่อยเอาไอ้เหี้ยเวทไปสู้ใครแล้วไง
โอ้อ๋อใช่ใช่ครับใช่ใช่
ปกติกูจะเอาเวทไปสู้เพราะว่าตอนนี้มันมีชื่ออะกูไม่อยากให้พวกแบบ
ให้มันเสียใช่ไหม
โนเนมมาสู้กับมันอะใช่
ให้พัดไปตบไปดีกว่า
ใช่ไอ้พัดไปตบแทน
โหตบ
จนแม่งเก่งเลยอะ
เก่งเก่งจัดเลยครับไอเด็กคนนี้
ด่าพวกกูยังด่ามันอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยพัดเนี่ยเล่นของ
เล่นโปรอะไรเงี้ยเหรอครับ
<laughs> กูหยอกมันเล่นหยอกมันเล่น
โอ้โห อุ้ยแต่เรื่องไอ้เจสนี่น่าเดี๋ยวผม รีบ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 ดูให้ครับ
เออมึงไปดูดิ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผมเพิ่งรู้เลยครับเนี่ย
ว่าจริงหรือไม่จริงกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือไม่จริง เห็นได้ยินมันผ่านมาเหมือนกันมีคนมาบอกกูแต่กูไม่ได้สนใจหรอกเอาจริงๆอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลองดูให้ครับ
ฟังอาจารย์ตื่นทำเยอะช่วงเนี้ย
ปล่อยแม่งปล่อยวางครับ
เออ
เราพูดความจริงครับ
ใช่
เดี๋ยวผมพามาหาลุงด้วยครับ
ได้เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวให้มันมามอบดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติไม่ด่าจริงหรือไม่ด่าจริงก็อีกเรื่องนึงดีกว่าครับเดี๋ยวผมพามาก่อนดีกว่า
เออ
เพราะว่าแบบนี้มันไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ แล้วลุงยังอยู่ถึงกี่โมงครับตี 2ตี 1หมายถึงว่าใน
ตี 2ตี 3
ในเนี้ยนะครับ
ตี 2ใช่ใช่ก็ไปหาร้านเกมเล่นเล่า
อ๋อ
เหมือนเดิมร้านเกม
ถ้า Survival น่าเล่น มีเกมไหนน่าเล่นไหมครับตรงนี้
ไหมครับ ตอนนี้นะที่กูเล่นอ่ะ
ผมเล่นไม่เป็น
มึงต้องเปิดใจกูก็ไม่เปิดใจนะตอนแรกอ่ะพอเปิดใจแม่งไอ้เหี้ยแม่งมีที่อะไรมากกว่านั้นเยอะไหมครับมึงต้องลองดู
มันไม่ได้แค่สร้างบล็อกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เออกูก็คิดอย่างนั้นแหละเด็กน้อยเล่นไอ้เหี้ยแต่
ผมก็คิดว่าแบบตอนเนี้ยผมก็คิดว่าแม่งแค่ตีบล็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสูง
โอ้ยไอ้เหี้ยแต่มันไม่ใช่เด็กอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้มันนรกอ่ะเด็กเด็กนรกเล่นเลยแหละ
กับ Roblox เนี่ยไหนเล่นง่ายกว่าครับผม
Roblox เล่นง่ายกว่าดิ
อ๋อ แต่ Minecraft มีอะไรทำให้เยอะกว่าหรือว่าด้วยไงครับ
ใช่แต่ว่ามึงต้องไปเล่นพวกไอ้นี่ก่อนนะ Elden Ring Wukong ก่อนแล้วค่อยมาคุยกับกูถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะถ้ามึงไม่เล่นเกมพวกนี้ก็คือคุยกูไกติไม่รู้เรื่องนะจริงๆอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าพวกกูฝึกสมาธิกันมาแล้วกับพวก Elden Ring
แปลว่าอะไรครับลุง
เออมึงต้องไปลองดู
แปลว่าอะไรครับ
มึงต้องไปฝึกสมาธิก่อนถึงมึงจะมาปล่อยวางกับพวกนี้ได้อ่ะ มึงถามคนดูดูดิ
เล่นยากมาก โคตรยากมันเล่นยากเกมหัวร้อน
ใช่
มันเป็นฝึกคุมอารมณ์หัวร้อน
ใช่
Elden Ring ยากงานยากการฝึกจิต หัวร้อนเกม
ถ้ามึงเล่นเกมเหี้ยนี้ผ่านอ่ะเท่ากับว่ามึงเล่นเกมผ่านทุกในโลกเนี้ยเอาจริง
ตีกันแบบยังไงครับเป็นวันหรือว่ายังไงครับลุง
ๆก็บอสตัวหนึ่งเผลอๆมึงก็ล่อไป12 ชั่วโมงอ่ะ
ต้องนั่งตีมันอยู่งั้นเหรอครับ
ใช่แล้วสมมติถ้ามึงไปนอนใช่ป่ะมึงก็จะลืม บอสไปเลยอ่ะแล้วมึงก็จะตื่นมาจำมาเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วมึงก็ต้องเริ่มหนึ่งใหม่
โอ้โห
ถ้ามึงจะเล่นจบในบอสตัวนั้นมึงต้องยาวอ่ะ
ผมไม่
เนี่ยไอติมันหา talent เล่นอยู่นะเนี่ย100 ชั่วโมงเนี่ยมึงลองไปดูดิ
เล่นเกมอะไรครับลุงวูคองครับ
เออมันทำ talent ไปเรื่อยแต่มันก็มีเกมใหม่มา
อ๋อ แล้วลุงจะกลับไปที่วันไหนครับ
กลับไหนวะ
ม่วง
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน
มีแต่คนคิดถึงครับ
คิดถึงอ่ะ
ใช่ครับมีแต่คนคิดถึงลุงนะ มันมีให้รับนี่นะครับลุงโล่แล้วนะครับลุงรู้ไหม
โลบวกอะนะ
ใช่ครับ
ไม่เห็นส่งมาให้กูเลย
มันต้องกรอกครับลุง
อ๋อแล้วมึงได้ยัง
ผมกรอกไปแล้วครับกำลังรอของมารออันแรกอยู่
อ่ะมึงส่งมาดิมึงส่งมาดูดิ
แต่
เนี่ยกูรอแข่งรถอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราไปแข่งรถดิ
แข่งรถที่ไหนครับลุง
เนี่ยในประเทศนี่แหละมันจะมีแข่งรถ พวกไอ้เนี่ยกูรออยู่เนี่ยกูเล่น มันเหมือนเดิมอ่ะไอ้ที่แข่งไอ้ มาราธอนน่ะของไอ้เหี้ยเอ็กมันทำอ่ะ
มีทีมงานเดิมไหมครับพี่อันนี้ทีมงานเดิมไหมครับลุง
ทีมงานใหม่
ใหม่หมดเลยครับ
ใช่เกือบหมด
เอ้าแล้วพี่เอ็มครับ
ก็เอ็มมันก็ทำพวกเซิร์ฟหลักไง
หลักกัน
ก็1.0ใช่
อ๋อนี่คือใหม่หมดเลยครับ
ใช่มีแวะมาบ้างมีแวะมาบ้างจุกจิกนิดนึง
ก็คือที่นี่เขา ลุงไม่ให้เขาคุมเลย
ใช่ ไม่แต่มันก็มาดูของหน่อยๆอ่ะพวกแบบราคาเซ็ตของ
ดูเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เฮียมันเก่ง ดูนิดนึง แล้วมันก็ไปมันดูเซิร์ฟหลัก ที่นี่ก็แอดมินใหม่
อ๋อ
แต่แค่ไม่บอกว่าใครทำกันนั่นเอง
ไอ้โล่ยังไม่ได้ครับลุงเขากำลังส่งมาครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ผมกรอกไปแล้วผมกรอกไปตั้งแต่ต้นเดือนครับยังไม่ได้เลย มันมีโล่เพชรโล่อะไร แบบแต่ไม่รู้เป็นพลาสติกหรือเปล่า เท่อยู่ว่ามันเท่อยู่เป็นรูปหัวใจ
มันน่าจะทำดีกว่าค่ายแดงนะกูคิดว่า
รูปสวย
ทำหลังเขา
รูปสวยเลยครับลุงสวยมากเลย รูปแต่ไม่รู้อันจะติดหนึ่งหรือเปล่า ปีหน้าครับลุงจะกลับมาใช่ไหม
เฮ้ย ดูก่อนดิตัดมึงจะรีบพูดไปไหนได้
ถามดูผมถามด้วยที่ผมเป็นคำถามเขาไม่ได้แบบถามนี่มันคือคำถามไม่ใช่แบบว่ารู้ว่าลุงจะมาหรือเปล่า
ทีนี้มันก็ดีมันอัปเดตเรื่อย
ๆอ๋อ
มึงมาปะล่ะ
เอาเลยครับลุงเอาเลยครับ
กูคุยให้
เอาเลยครับลุงเอาเลยครับ
เหมือนเดิมไอสัตว์ เฮียที่นู่นเป็นอย่างนี้ปะเนี่ย
มีอยู่ประมาณ 3-4 คนนะเล่นเดิมพันกันอยู่ไปดูไหมล่ะพี่
โอเคขึ้นรถไม่ได้ มึงกดเล็กหมอเลย
ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ขอพูดเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยครับอ้าว ทำอะไรไม่ได้เลยครับ มันไม่มีให้ตายอ่ะอ้าว
ดีครับ
เฮ้ยคุณ5 เดือนกับพี่โจเซฟนะครับ ทำไง